ข้อแตกต่างระหว่างภารจำยอมกับทางจำเป็นปัญหาของที่ดินที่ไม่มีทางออกสู่สาธารณะ หรือที่ดินที่ไม่มีทางสัญจรไปมาที่เรียกว่าที่ดินตาบอดหรือที่ดินที่ตกอยู่ในภารจำยอมโดยเจ้าของที่ดินต้องรับกรรมบางอย่างเพื่อให้ที่ดินแปลงอื่นได้ใช้ประโยชน์ในที่ดินของตนโดยกฎหมายได้กำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับเจ้าของที่ดินไว้เป็นสองลักษณะคือกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องภารจำยอมและกฎหมายว่าด้วยเรื่องทางจำเป็นซึ่งเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยกฎหมายสองลักษณะนี้มีลักษณะทางกฎหมายและผลบังคับใช้แตกต่างกันและยังเป็นที่สับสนว่าที่ดินลักษณะใด เป็นทางจำเป็นหรือที่ดินลักษณะใดเป็นทางภารจำยอมดังนั้นบทความนี้จึงเขียนขึ้นในลักษณะเปรียบเทียบให้เห็นถึงความแตกต่างของ กฎหมายทั้งสองเรื่องซึ่งมีความแตกต่างกันดังนี้ ข้อแตกต่างระหว่างภารจำยอมกับทางจำเป็น หนึ่ง ความหมายของภารจำยอม ภารจำยอมหมายถึง ทรัพยสิทธิชนิดหนึ่งที่ตัดทอนอำนาจกรรมสิทธิ์โดยทำให้เจ้าของอสังหาริมทรัพย์อันหนึ่งซึ่งเรียกว่าภารยทรัพย์ต้องรับกรรมบางอย่างซึ่งกระทบกระเทือนทรัพย์สินของตนหรือทำให้เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ต้องงดเว้นการใช้สิทธิ์บางอย่าง เกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นเพื่อประโยชน์ของอสังหาริมทรัพย์อื่นเรียกว่าสามยทรัพย์ วงเล็บเปิดมาตรา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์วงเล็บปิด ทางจำเป็นหนึ่งความหมายทางจำเป็นหมายถึงที่ดินที่ถูกล้อมด้วยที่ดินแปลงอื่นอยู่จนไม่มีทางออกถึงทางสาธารณะได้หรือมีทางออกสู่ทางสาธารณะได้ แต่ไม่สะดวกเช่นจะต้องข้ามบึงทะเลหรือ ที่ลาดชันอัน ระดับที่ดินกับทางสาธารณะสูงกว่ากันมากวงเล็บเปิดมาตรา หนึ่งสามสี่เก้า แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์วงเล็บปิดกฎหมายจึงให้สิทธิ์แก่เจ้าของที่ดินแปลงที่ถูกล้อมให้มีสิทธิ์ผ่านที่ดินแปลงอื่นซึ่งล้อมอยู่ไปสู่ทางสาธารณะได้ วงเล็บเปิดคำพิพากษาฎีกาที่ ห้าหก เจ็ดสองทับสองห้าสี่หก ประชุมใหญ่วงเล็บปิด สององค์ประกอบ องค์ประกอบของภารจำยอม หนึ่ง ไม่จำเป็นต้องเป็นที่ดินที่ถูกล้อมหรือที่ดินที่อยู่ติดกันแม้ที่ดินไม่ได้อยู่ติดกันก็สามารถใช้ทางภารจำยอมได้ สอง ไม่จำเป็นต้องเป็นทางออกสู่ทางสาธารณะภารจำยอมไปสู่ที่ใดก็ได้ องค์ประกอบของทางจำเป็น ต้องเป็นที่ดินที่มีที่ดินแปลงอื่นล้อมรอบอยู่และไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะหรือมีแต่ไม่สะดวก ใช้ทางและใช้ทางใช้ออกสู่ทางสาธารณะอย่างเดียว ข้อสามการได้มาซึ่งภารจำยอม โดยนิติกรรมสัญญาเป็นการตกลงกันระหว่างเจ้าของภารยทรัพย์และเจ้าของสามยทรัพย์ซึ่งจะกำหนดระยะเวลาไว้หรือไม่ก็ได้ถ้าไม่มีกำหนดเวลาไว้ก็ถือว่าภารจำยอมมีอยู่ตลอดไปจนกว่าภารจำยอมนั้นจะระงับไปและต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามมาตรา หนึ่งสองเก้าเก้า วรรคหนึ่งแห่งประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์หากไม่ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนการได้มาต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ จะใช้บังคับได้เพียงระหว่างคู่สัญญาในฐานะเป็นบุคคลสิทธิ์เท่านั้น โดยอายุความ การได้ภาระจำยอมโดยอายุความกรณีเจ้าของสามยทรัพย์ได้มีการใช้ภารยทรัพย์ ด้วยความสงวนเปิดเผยและเจตนาที่จะได้สิทธิภาระจำยอมโดยภารยทรัพย์นั้น เป็นเวลาติดต่อกันครบสิบปีย่อมได้สิทธิภาระจำยอมเหนือภารยทรัพย์นั้นโดยอายุความและการได้มาโดยอายุความนี้แม้ไม่จดทะเบียนก็ยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้เพื่อให้ภาระจำยอมมีอยู่ในที่ดินนั้นต่อไปได้ คำพิพากษาฎีกาที่ แปดศูนย์ศูนย์ทับสองห้าศูนย์สอง สองสามเจ็ดทับสองห้าศูนย์แปด หนึ่งหกห้าทับสองห้าสองสอง ข้อสามโดยผลของกฎหมายกรณีปลูกสร้างโรงเรือนลุกล้ำเข้าไปในที่ดินของผู้อื่นโดยสุจริต มีสิทธิจดทะเบียนภาระจำยอมเหนือที่ดินที่ลุกล้ำนั้น กรณีการ ได้มาของทางจำเป็น หนึ่ง โดยผลของกฎหมาย การได้สิทธิในทางจำเป็นไม่จำต้องมีนิติกรรมสัญญาระหว่างเจ้าของที่ดินที่ถูกล้อม กับเจ้าของที่ดินที่ล้อมอยู่และไม่จำเป็นต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่มาตราหนึ่งสามสามแปดเพราะทางจำเป็นเป็นการได้สิทธิตามกฎหมายและผู้ที่จะขอใช้ทางจำเป็น ไม่จำเป็นต้องใช้สิทธิ์มานานถูกล้อมวันไหนเวลาใดแม้จะเพิ่งเข้ามาอยู่ในที่ดินที่ซึ่งถูกล้อมก็ขอใช้ทางจำเป็นได้คำพิพากษาฎีกาที่ แปดสอง สองหนึ่งทับสองห้าสี่สอง สามเจ็ดเจ็ดสี่ทับสองห้าสี่เจ็ด สามแปดเก้าสองทับสองห้าสี่เก้า ผู้ได้สิทธิผ่านทางไม่สามารถได้มาซึ่งทางจำเป็นโดยอายุความได้ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลานานเท่าใดเพราะการผ่านทางหรือทางจำเป็นนั้นถือเป็นการผ่านโดยสุจริตและเคารพในสิทธิของเจ้าของ ที่ดินผู้มีสิทธิ์ในทางเดินผ่านแต่อย่างไรก็ดีกฎหมายก็ไม่ห้ามเจ้าของที่ดินที่ตกลงกันเพื่อให้จดทะเบียนเป็นภาระจำยอม เป็นทางจำเป็นได้ วิธีทำทางภาระจำยอม แล้วแต่เจ้าของที่ดินจะตกลงกันหรือโดยสภาพการใช้ประโยชน์ วิธีการได้ทางจำเป็นการทำทางต้องเลือกให้พอสมควรแก่ความจำเป็นของผู้มีสิทธิ์จะผ่านและต้องคำนึงถึงที่ดินที่ล้อมอยู่ให้เสียหายน้อยที่สุดหรือต้องเป็นทางที่ใกล้ที่สุด ห้า ค่าทดแทนในทางภาระจำยอมภาระจำยอมโดยนิติกรรมกฎหมายไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเสียค่าทดแทนแล้วแต่เจ้าของที่ดินจะตกลงกันว่าจะมีเสียค่าทดแทนหรือไม่ ค่าทดแทนกรณีทางจำเป็นทางจำเป็นต้องใช้ค่าทดแทนให้แก่เจ้าของที่ดินที่ล้อมอยู่เพื่อออกสู่ทางสาธารณะยกเว้น กรณีที่ดินที่แบ่งแยกหรือแบ่งโอนกันเป็นเหตุให้ไม่มีทางออกไปสู่ทางสาธารณะเจ้าของที่ดินซึ่งถูกล้อมมีสิทธิเรียกร้องเอาทางเดิน เฉพาะบนที่ดินแปลงที่แบ่งแยกหรือแบ่งโอนกันได้โดยไม่ต้องเสียค่าตอบแทนตามมาตรา หนึ่งสามห้าศูนย์ คำพิพากษาฎีกาที่ เก้าสองสี่แปดทับสองห้าสี่สี่ สามสี่แปดสี่ทับสองสามสี่แปดห้าทับสองห้าสี่แปด หก ทางภารจำยอมรวมถึงอสังหาริมทรัพย์อื่นด้วย ภารจำยอมเป็นทรัพยสิทธิ์ที่ตกติดแก่ตัวทรัพย์ดังนั้น ผู้ที่จะใช้ภารจำยอม นอกจากเจ้าของที่ดินแล้วยังได้ครอบคลุมถึงเจ้าของอสังหาริมทรัพย์อื่นๆ ที่ตั้งอยู่บนที่ดินนั้น เช่น บ้านอาคารด้วย และแม้ที่ดินจะเปลี่ยนเจ้าของไปก็ตามภารจำยอม ก็ยังคงมีอยู่ หก ทางจำเป็นเกี่ยวกับที่ดินโดยเฉพาะผู้ที่ขอใช้ทางจำเป็นต้องเป็นเจ้าของที่ดินไม่ใช่เจ้าของโรงเรือน เจ้าของที่ดินแปลงที่ถูกล้อมเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ขอให้เปิดทางจำเป็นหากเป็นเจ้าของโรงเรือนเท่านั้นไม่ใช่ เจ้าของที่ดินแม้จะถูกที่ดินอื่นล้อมก็ไม่มีสิทธิ์ขอให้เปิดทางจำเป็น ทางจำเป็นไม่ใช่สิทธิ์ที่ติดกับที่ดินที่จะโอนไปพร้อมกับที่ดินด้วย การที่ผู้เป็นเจ้าของที่ดินที่รับโอนมา มีสิทธิ์ใช้ทางพิพาทในที่ดินในฐานะเป็นทางจำเป็นมาก่อนก็ไม่ได้หมายความว่าเจ้าของที่ดินที่รับโอนมาจะได้สิทธิ์ในทางพิพาทนั้นโดยอย่างด้วยอย่างภาระจำยอม คำพิพากษาฎีกาที่ ห้าหนึ่งเจ็ดทับสองห้าศูนย์เก้า สองหนึ่งเก้าหกทับสองห้าหนึ่งสี่ เจ้าของที่ดินรวมถึงคนในครอบครัวและบริวารด้วย เจ็ด การสิ้นแห่งการสิ้นไปแห่งภาระจำยอม ขีดเมื่อมีนิติกรรมกำหนดให้จำภาระจำยอมหมดสิ้นไประหว่างเจ้าของภารยทรัพย์และเจ้าของสามยทรัพย์ ขีดเมื่อภารยทรัพย์หรือสามยทรัพย์สลายไป คำพิพากษาฎีกาที่ หกสี่ศูนย์ทับสองห้าหนึ่งศูนย์ ขีดเมื่อ ไม่ได้ใช้ประโยชน์แห่งภาระจำยอมเป็นเวลา สิบ ปี คำพิพากษาฎีกาที่ ห้าสามหนึ่งสี่ทับสองห้าสามเก้า หกเจ็ดสามทับสองห้าสี่หก ขีดเมื่อภารยทรัพย์และสามยทรัพย์ตกเป็นเจ้าของคนเดียวกัน ขีดเมื่อภาระจำยอมไม่มีความจำเป็นหรือหมดประโยชน์ต่อสามยทรัพย์ เจ็ด การสิ้นไปแห่งทางจำเป็น เมื่อความจำเป็นหมดสิ้นไปคือเมื่อที่ดินมีทางออกสู่ทางสาธารณะแล้ว ข้อ แปด การจดทะเบียนภาระจำยอมต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งสองเก้าเก้า แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หากไม่ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียน การได้มาต่อพนักงานเจ้าหน้าที่จะใช้บังคับได้เพียงระหว่างคู่สัญญาในฐานะเป็นบุคคลสิทธิ์เท่านั้น ยกเว้นกรณีภาระจำยอมสิ้นไป โดยพ้นกำหนดเวลาที่ตกลงไว้ถือว่าเป็นอันยกเลิกไปโดยไม่ต้องจดทะเบียนยกเลิกภาระจำยอม การจดทะเบียนทางจำเป็น ทางจำเป็นเป็นการได้สิทธิโดยอำนาจของกฎหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามสี่แปด โดยไม่ต้องจดทะเบียนคำพิพากษาฎีกาที่ สามเจ็ดเจ็ดสี่ทับสองห้าสี่เก้า ยกเว้นกรณีศาลได้เคยมีคำพิพากษาให้จดทะเบียนทางจำเป็นซึ่งกรมที่ดินได้พิจารณาตอบข้อหาหรือว่า ให้พนักงานเจ้าหน้าที่รับจดทะเบียนในประเภทสิทธิทางจำเป็นตามคำพิพากษาลงวันที่เดือนพ.ศ. โดยอนุโลมปฏิบัติตามแนวทางการจดทะเบียนประเภทภาระจำยอม ภาระจำยอม ค่าธรรมเนียมภาษีอากร ค่าธรรมเนียม กรณีไม่มีค่าตอบแทนไม่มีทุนทรัพย์ แปลงละ ห้าสิบ บาท กรณีมีค่าตอบแทนมีทุนทรัพย์ ร้อยละหนึ่งจากจำนวนเงินค่าตอบแทน ภาษีไม่เสียอากร อากรแสตมป์ร้อยละ ศูนย์จุดห้า จากจำนวนเงินค่าตอบแทนที่จ่ายให้แก่กัน กฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบเจ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ออกความ ออกตามความในพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน พ.ศ. สองพันสี่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และประมวลรัษฎากรตามลักษณะตราสาร ยี่สิบแปด ขอไข่ ใบรับแห่งบัญชีอัตราอากรแสตมป์ กรณีทางจำเป็น ค่าภาษีอากร ค่าธรรมเนียมภาษีอากรของทางจำเป็น ค่าธรรมเนียมทางจำเป็น กรณีไม่มีค่าตอบแทนไม่มีทุนทรัพย์ แปลงละ ห้าสิบ บาท กรณีมีค่าตอบแทนมีทุนทรัพย์ร้อยละหนึ่งจากจำนวนเงินค่าตอบแทน ภาษีไม่เสียอากร อากรแสตมป์ร้อยละ ศูนย์จุดห้า จาก จำนวนเงินค่าตอบแทนที่จ่ายให้แก่กัน กฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบเจ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ออกตามความในพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และประมวลรัษฎากรตามลักษณะตราสาร ยี่สิบแปด ขอไข่ ใบรับแห่งบัญชีอัตราอากรแสตมป์ กลุ่ม พัฒนาระบบการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม ส่วนมาตรฐานการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม สำนักมาตรฐานการจดทะเบียนที่ดินธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม